และอย่างหนึ่งเลยนะ จากการที่เราได้เรียนรู้ชีวิต ก็คือว่าการที่มีใครคนหนึ่งมาด่ามาว่าเราว่าเฮ้ยไม่เอาการไม่เอางานอะมันไม่ใช่เว้ยมันเป็นคำพูดที่ผิดมาก การไม่เอาการเอางานคือ เละเทะไม่ทำอะไรไม่มีความรับผิดชอบปะแต่การละเล่นการที่มีความสุขอะมันคนละเรื่องกัน แต่ว่าการที่ คือมันจะคือตัวชี้วัดจริงๆอะก็คือเป้าหมายและความสำเร็จและการแสดงผลลัพธ์ออกมาของเป้าหมายนั้นๆของสิ่งที่ทำนั้นๆซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยเว้ยว่าฉันจะต้อง เอาการเอางานนะจะต้องแบบ เคร่งเครียดจะต้องแบบอันนี้ แล้วแบบ ไม่ได้มีการเล่นเลย คือชีวิตมันก็คือชีวิตอะทุกคนมันก็ต้องสลับปะปนกันไประหว่าง ตั้งใจไม่ตั้งใจเล่นเพื่อความสุขเพื่อความผ่อนคลาย และนี่แหละเราก็มองว่าเฮ้ยมันคือรสชาติชีวิตที่แท้จริงแล้วมันก็คือ มันคุ้มแล้วอะที่แบบ ได้เกิดมาเนาะทั้งได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขสงบสุขได้เล่นต่างๆแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรที่มันเป็นชีวิตและธรรมชาติจริงๆและนี่ก็คือแบบสุดยอดของสุดยอดทุกคน